กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ GEEK TiNO อีกแล้วนะฮะมาในวันนี้นะครับผมมีบทวิเคราะห์มานำเสนอซึ่งเป็นบทวิเคราะห์ที่ค่อนข้างที่จะชิลๆสักนิดนึงนะฮะเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ 5 เหตุผลที่ Dr.Vegapunk นั้นน่าจะมาที่วาโนะคุนินะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นนี้นะครับได้ถกเถียงกันมาสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วนะครับสำหรับในบอร์ดต่างประเทศโดยมันมีที่มาใหญ่ๆจากมังงะตอนที่ 929 CP0 ซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองลับจากรัฐบาลโลกกับโชกุนโอโรจิที่วาโนะคุนินะครับโดยวาโนะคุนิที่นำโดยโอโรจิเนี่ยได้มีการดิวธุรกิจมืดกับโดฟลามิงโกหรือว่าโจ๊กเกอร์แห่งวงการใต้ดินนะครับมาสักพักใหญ่ๆแล้วแต่จากเหตุการณ์ในมังงะ 929 ที่ CP0 นั้นมาด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าโดฟลามิงโกนั้นโดนพวกกลุ่มหมวกฟางกับพันธมิตรหมวกฟางเนี่ยจัดการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเมื่อ dealer คนกลางเนี่ยโดนจับกุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย นายทุนใหญ่นะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องส่ง CP0 เพื่อที่จะมาเจรจาต่อรองกับโชกุนโอโรจิเองเลยแต่ฝั่งโชกุนโอโรจิเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะต่อรองเก่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าในเมื่อตัวเองเนี่ยมี back เป็น4จักรพรรดิไคโดที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วเนี่ยโดยที่ฝั่งโชกุนโอโรจิเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหิมเกริมนะครับโดยที่ดีลในครั้งนี้เนี่ยเขาต้องการตัว Dr.Vegapunk นะครับแต่แน่นอนว่าดีลครั้งนี้คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตัว Dr.Vegapunk เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกวันพีชเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันสมองของเขาเนี่ยล้ำหน้าบุคคลอื่นบุคคลทั่วไปในโลกวันพีชเนี่ยไปกว่า 200-300 ปีเลยก็ว่าได้ถึงแม้ว่าดีลระหว่าง CP0 กับโชกุนโรจินั้นจะล่มแต่เราก็พอที่จะทราบว่าทางโชกุนโรจิหรือวาโนะคุนิเนี่ยต้องการตัว Dr.Vegapunk เป็นอย่างมากอย่างแน่นอนซึ่งในเมื่อมังงะมันเกิดมาสักขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่า Dr.Vegapunk นั้นอาจจะโผล่มาที่วาโนะคุนิก็เป็นได้โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดู 5 เหตุผลกันที่ Dr.Vegapunk นั้นอาจจะมาที่วาโนะคุนิครับเหตุผลแรกเลยนั่นก็คือเซนโทมารุนั่นเองนะครับโดยที่เซนโทมารุเนี่ยถือว่าเป็นบอดี้การ์ดของเวก้าพังค์นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่นำพาปาซิฟิสต้ารุ่นแรกๆเนี่ยมาโผล่ที่หมู่เกาะซาบอนดี้นะครับการมาที่หมู่เกาะซาบอนดี้ของเซนโทมารุเนี่ยดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเป็นบอดี้การ์ดของปาซิฟิสต้านะครับและเขาเนี่ยก็ตั้งใจที่จะมาจับกลุ่มหมวกฟางเป็นพิเศษด้วยโดยที่เซนโทมารุเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครแรกๆในเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับที่ได้มีการโชว์ฮาคิแบบระยะไกลนะครับซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงว่าเซนโทมารุนั้นอาจจะใช้ฮาคิแบบเรียวโอได้แล้วนะครับและด้วยความที่ character ของเซนโทมารุเนี่ยก็มี inspiration มาจากตัวละครนิทานในญี่ปุ่นอีกด้วยนะฮะมันก็เลยดูมีความเกี่ยวพันกับวาโนะเป็นอย่างมากไหนจะเชือกด้านหลังของเขาอีกนะครับที่ค่อนข้างจะคล้าย ตัวละครสำคัญในวาโนะคุนิอย่างเช่นโอเด้งหรือยามาโตะณปัจจุบันนะครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับเขายังพูดอีกว่า I'm the most defensive man in the world นะฮะหรือว่าผู้ชายที่มีการป้องกันแข็งแกร่งที่สุดในโลกนะฮะซึ่งเขาเคลมมาสักขนาดนี้แล้วเนี่ยและมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆที่เขาเนี่ยจะมาพร้อมกับ Dr.Vegapunk ที่วาโนะคุนินะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งในการป้องกันมากที่สุดอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่มีใครทำร้าย Dr.Vegapunk ได้นั่นเองนะครับถ้าเขาอยู่อะไรประมาณนี้ในส่วนของปัจจัยที่2นั่นคือเด็กยักษ์ที่เป็นการทดลองของซีซ่าคลาวนั่นเองนั่นก็คือการทดลองการสร้างคนยักษ์ของซีซ่าคลาวโดยที่ให้เด็กๆมาเป็นหนูทดลองนั่นเองผู้ที่เป็นต้นเหตุของมนุษย์ยักษ์ในครั้งนี้นั่นคือบิ๊กมัมนั่นเองเนื่องจากบิ๊กมัมนั้นต้องการสร้างกองกำลังที่เป็นมนุษย์ยักษ์ในกลุ่มโจรสลัดของตนนะครับการทดลองของซีซ่าคลาวนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ดีแต่ก็ถือว่าเป็นการทดลองที่ผิดพลาดอยู่ดีเพราะว่าเด็กๆนั้นยังมีอาการติดยาอยู่โดยติดยาที่ซีซ่าคลาวให้กินเพื่อที่จะให้เด็กนั้นร่างกายเติบโตนั่นแหละครับแต่ยังไงมันก็ถือว่าเป็นความผิดอยู่ดีเพราะว่าซีซ่าคลาวเนี่ยให้ลูกน้องไปลักพาตัวพวกเด็กๆมานั่นเองแล้วจากมังงะตอนที่ 840 นะครับที่พวกพี่น้องของซันจิเนี่ยได้บอกกับซันจิว่าในครั้งอดีตพ่อของเขาหรือว่าวินสโมกจัสเนี่ยเคยร่วมงานกับ Dr.Vegapunk มาก่อนด้วยความที่พวกเขาเนี่ยเป็นทีมวิจัยที่ผิดกฎหมายในภายหลังก็เลยถูกจับตัวแยกกันออกไปนะครับแต่ก่อนที่พวกเขาจะโดนจับแล้วก็แยกตัวออกจากกันเนี่ยงานวิจัยของจัสและก็ Dr.Vegapunk นั้นเคยทำสำเร็จแล้วนะครับเกี่ยวกับปัจจัยแห่งเชื้อสายหรือว่า Linear Factor นั่นเองถ้าเรียกง่ายๆก็คือพวกสายใย DNA ต่างๆก็คือสามารถถอดรหัส DNA ออกได้แล้วซึ่งทำให้วินสโมกจัสและก็ Dr.Vegapunk เนี่ยค้นพบแบบแปลนชีวิตนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการมาของ Dr.Vegapunk เนี่ยจะนำไปสู่การรักษาที่ถูกต้องรวมถึงแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆที่ซีซ่าคลาวนั้นเคยทดลองผิดพลาดไว้อีกด้วยถึงแม้ว่าซีซ่าคลาวนั้นจะทดลองอะไรหลายๆอย่างที่ดูเหมือนว่าจะสำเร็จนะครับอย่างเช่นผล smile อย่างนี้นะฮะแต่มันก็ไม่ได้ 100% ซะทีเดียวเอาง่ายๆก็คือว่า Dr.Vegapunk เนี่ยจะต้องมาตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวซีซ่าคลาวนั่นเองนะครับส่วนปัจจัยข้อที่3นั่นคือการสอดแนมของหน่วยซอสอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเอ็กเดรกเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยซอสและการที่เอ็กเดรกเข้าไปสอดแนมหรือแทรกซึมอยู่ในกลุ่มโจรสลัดไคโด150เนี่ยการที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาเข้าไปอย่างตั้งใจนะครับเขาไม่ได้เข้าไปเพราะแบบว่ามีกลุ่มไคโดมาทาบทามอะไรแต่อย่างใดเขาตั้งใจที่จะเข้าไปแทรกซึมด้วยตัวเองนะครับเปรียบเสมือนว่าแผนเนี่ยมันถูกเตรียมการไว้อยู่แล้วแล้วก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่ากลุ่มไคโด150เนี่ยเป็นกลุ่มโจรสลัดที่มีสมาชิกผู้กินผลไม้ผลปีศาจโซออนมากที่สุดในทุกกลุ่มเลยแต่อีกนัยหนึ่งก็เหมือนเป็นการประเมินขุมกำลังของกลุ่มโจรสลัดไคโดที่เต็มไปด้วยผู้คนที่กินผลไม้ปีศาจผล smile ของซีซ่าคลาวนั่นแหละครับแล้วไหนจะมีกลุ่มนัมเบอร์ซึ่งเป็นลูกน้องของไคโดเนี่ยเป็นยักษ์ที่ทดลองผิดพลาดอีกด้วยนะฮะซึ่งไคโดนั้นซื้อมาจากพังฮาซาร์ดนั่นเองแล้วก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าพังฮาซาร์ดเนี่ยเป็นแลบเก่าของเวก้าพังนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยซีซ่าคลาวเป็นแค่ผู้ช่วยนักวิจัยโง่ๆคนหนึ่งเท่านั้นเองแล้วก็ได้มีการคาดการณ์กันนะครับว่าในสมัยที่ Dr.Vegapunk นั้นทดลองเกี่ยวกับแบบแปลนสิ่งมีชีวิตอะไรต่างๆเนี่ย ยักษ์ที่ผิดพลาดนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในผลงานการทดลองที่ผิดพลาดของดร.เวก้าพังค์ในอดีตก็เป็นได้นะครับและมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆที่ดร.เวก้าพังค์นั้นจะติดตามการรายงานของหน่วยซอสอย่างเอ็กเรกอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันก็เป็นการประเมินขุมกำลังของฝ่ายไคโดไปในตัวด้วยเพราะว่าฝั่งเวก้าพังค์เองเนี่ยเขาก็ทดลองงานวิจัยลับๆอยู่เหมือนกันนะครับส่วนปัจจัยที่4นะครับนั่นคือผลไม้ปีศาจและก็ผล smile นั่นเองข้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับข้อที่3นะครับที่ได้บอกไว้ว่าดร.เวก้าพังค์เนี่ยก็จะต้องมาตามแก้ไขผลงานที่ผิดพลาดของซีซ่าคลาวนั่นเองแต่ในข้อนี้เนี่ยจะเน้นไปที่ผลไม้ปีศาจผล smile นะฮะอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าผู้ที่กินผลไม้ผลปีศาจผล smile ของซีซ่าคลาวเนี่ยมีโอกาสแค่ 10% เท่านั้นนะครับที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จก็คือมีร่างกายเป็นสัตว์ได้อะไรประมาณนี้แต่ส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนผลงานที่ผิดพลาดหมดเลยแล้วซากของผลไม้ปีศาจเทียมหรือว่าผลแอปเปิลที่เหลือเนี่ยโชกุนโอโรจินั้นก็ได้สั่งให้ลูกน้องนั้นเอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในเมืองเอบิสึซึ่งเมืองเอบิสึนี่ถือว่าเป็นเมืองที่แห้งแล้งมากๆนะฮะประชาชนแทบจะไม่มีกินกันอยู่แล้วซึ่งการให้ซากผลไม้ปีศาจเทียมเนี่ยส่งผลให้ชาวเมืองเอบิสึเนี่ยไม่สามารถแสดงอารมณ์ที่แท้จริงออกมาได้นะก็คือขำอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้และลูกสาวคนสำคัญของอดีตไดเมียวอย่างชิโมสึกิยาสึอิเอะเนี่ยลูกสาวของเขาเนี่ยคือโอโตโกะนั่นเองซึ่งเป็นตัวละครที่ได้กินแอปเปิลที่เมืองเอบิสึไปด้วยทำให้โอโตโกะนั้นไม่สามารถแสดงอารมณ์ที่แท้จริงออกมาได้แม้แต่ตอนพ่อของเขาตายแล้วโอโตโกะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่สนิทสนมกับโคซุกิฮิโยริอีกด้วยซึ่งผมค่อนข้างแน่ใจว่าในช่วงท้ายของภาควาโนะคุนินี้ชาวบ้านเหล่านี้น่าจะได้รับการรักษาและดร.เวก้าพังก็คือกุญแจสำคัญในการรักษาชาวบ้านเหล่านี้และปัจจัยข้อสุดท้ายนะครับข้อที่5กลุ่มหมวกฟางและก็แฟรงกี้นั้นอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่าในช่วง time skip 2 ปีที่กลุ่มหมวกฟางไปฝึกวิชากันเนี่ยคูมะที่เป็นร่างแปซิฟิสต้าเนี่ยช่วยเฝ้าเรือซันนี่เนี่ยมาตลอด 2 ปีเลยนะฮะจนร่างของเขาเนี่ยยับเยินไปหมดมีโอกาสเป็นไปได้ว่าคนที่ตั้งโปรแกรมให้ทำภารกิจนี้เอาไว้นั่นก็คือดร.เวก้าพังนั่นแหละครับจะเห็นได้ว่าดร.เวก้าพังกับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างลับๆอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคณะปฏิวัติก็ตามก็เกี่ยวข้องกับกลุ่มหมวกฟางแบบลับๆเช่นเดียวกันไม่แน่นะครับในช่วงสงครามระหว่างที่กลุ่มหมวกฟางปะทะกับกลุ่มไคโดและก็กลุ่มบิ๊กมัมเนี่ยดร.เวก้าพังอาจจะปรากฏตัวออกมาก็เป็นไปได้นะครับพร้อมกับอาวุธลับปริศนาเยอะแยะมากมายโอเคนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ส่วนตอบคำถามวันพีชไว้คลิปถัดไปแล้วกันนะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับปีปราย